เสื้อผ้ามาฝาก
แม่เขาก็เลยชวนว่าโอ้ยขายถ่านแล้วก็ซื้อเครื่องมาให้หลานเขาก็อีต้นว่ะ บ่มีพ่อบ่มีแม่ว่ะ
ซื้อเกิบแน่เสื้อแน่เครื่องส่ง
ก็
เกิบก็บ่มีเสือก็บ่มี
นักเรียนชึง เสื้อนัก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะเพราะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้สาวดวงก็มาได้มาทางดงเห็นเนาะมื้อนี้ก็มาเฮือนพี่น้อง แม่สะดวงเนาะเฮือนหลานเนาะเพิ่นอยู่กับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพี่แหละทางบ้านเกิดแม่สะดวงเนาะก็เลยแวะ ซื้อเครื่องซื้อของมาให้หลานสะดวงเนาะซื้อเครื่องนักเรียนเนาะเพิ่นบ่มีได้ยินนะสาวโทรมึงบอกว่า ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ร้านในเด้อว่าเสื้อผ้าร้านขาดบ่มีอันใส่เนาะยามหนาวกะ สะดวงกับแม่ก็เลยซื้อเครื่องมาให้เนาะกะบ่ได้ซื้อหลายเนาะสูตรหนึ่งเนาะเสื้อขาวแล้วกะ เสื้อแขนยาวเนาะเสื้อแขนยาวส่งขายาวเนาะซื้ออยู่บุญบรรทัดเนาะพี่น้อง ที่ต้นลาดเนาะเพิ่นกับผ้าพ่อกับผ้าแม่เนาะ พ่อแม่เพิ่นก็ได้เสียเลยเนาะพี่น้องได้เสียวาง 2-3 ปีแล้วก็บ่จักเนาะสะดวกบ่อยู่ สะดวกกับบ่จื้อปานใดเนาะตอนนี้สะดวกก็อยู่บ้านโพสีแก้วเนาะเมืองอาสะพังทองเนาะโดย ใกล้ๆกับบ้านสะพอนี่เลยเนาะ ต้นลานบ่มีเสื้อผ้านุ่งก็เลยซื้อมาให้เนาะพี่น้อง ก็มาฮอดหาก็มาฮอดเมื่อกี้นี้เนาะโดยตอนบ่ายๆเฮาก็สิได้กลับเนาะ โดยก็มากับแม่สองคนแล้วก็น้องอนนท์เนาะขี่รถจักรมาแต่เช้าพี่น้องหนาวหนาวสะดวกจะเจ็บตาเนาะ ต้นลานแล้วก็ซื้อเสื้อผ้ามาให้เพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าสิล้มหรือบ่เนาะโดยไปชมนำกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง โดยนี่ก็เฮือนลานสะดวงอยู่เนาะ กับแม่เฒ่าก็เฮือนน้องเนาะบ่แม่นเฮือนลานลูกนาบ่าวเนาะ ลูกของน้องแม่สะดวงเนาะเพิ่นก็สิแอมผ้ากระแตแต่ทางหัวเนาะทางนี้ก็ยังบ่ได้แอมเนาะพี่น้องโดย ยามหนาวนี่แต่สิหนาวเนาะลมแห้งๆนี่อากาศเข้า
ยามันหนาวก็อดเอาแล้วบ่มีเฮ็ดเลยทุกข์ยากปากหมองเฮ็ดเลย
<laughs> เด้อ สบายดีแม่เฒ่า
สบายด
น้องล่ะ
ี
โดยเป็นไงมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีมีแห้งสบายดีอยู่
<laughs> บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่
นอกมือ บ่อยไปมันนี่อยู่
เพิ่นว่าว่าอยากเป็นเนาะ <laughs> เข้าโรงเรียนป.ใดแล้วนี่
ปช่อง
ป.2บ่มื้อนี้อยู่บ่ได้ไปโรงเรียน
บ่อยไปมันนี่
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
อยู่กันจักคนในเฮือนนี่
ยังสาม
โดยเอามือลง ยังสามไปใส่สามนะ
ลูกชงกับป้ายมานะผม หลานบักดวนเด้ลูกอีชอลูกอีชวนเด้ไปหน้าผม
โดย ใหญ่หมดแล้วบ่บ่ได้มาแต่โดนเลย
แต่ซ้ำนี่แหละ
บ่ได้เข้าโรงเรียนนั่นกันเนาะ
บ่เข้าบ่เข้าเฮ็ดเอ้ยก็บ่เข้า ไปอยู่หน้าผู้
เพื่อนนี่ก็ตั้งหลายปีแล้วเนาะยังบ่ได้แอม
เดี๋ยวมันบ่มีเงินมีคำใช้นี่ลูกเอ้ยแม่เอ้ย
เลย เป็นได้เห็ดหน้าปีนี้ได้อยู่บ่
ได้ชิบชอบปีนี้ก็ดีบ่ได้หลายดอก
ได้10 สอบเนาะ พอกินบ่หอเดือน 6
จะหน่อยก็กินหมดแล้ว
บ่พอเนาะ
บ่พอแล้วให้พอ
โดย ลูกหลานก็หลายเนาะแม่เฒ่า
ลูกหลานอันนี้เขาหนีหมดแล้วเขาไปรับจ้างทำงาน
ก็อยู่แต่สองคนสามคนเนาะบัดนี้
ยังสามคนมัน
ยังแต่เด็กน้อยๆบัดนี้
เงียบเงียบอยู่นี่แหละ เฮ็ดเวียกกับไม่เท่านี่แหละคานโกคานโก
เฮ็ดหยังคู่มือนี่ยามนี่เฮ็ดหยังปลูกผักปลูกหญ้าบ่
เฮ็ดนี่เลย เฮ็ดเพียง ปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละ
อันน่ะก็นานพักจ้ะว่าน่ะ นานพักพื้นทางหลังพุ่นเนาะพี่น้องจะหน่อยสิย่างเบิ่งเนาะโดย
พอได้อยู่ได้กินยาต้มกิน
หากินแนวได้ยามนี่อยู่พี่
มันบ่มีแล้วกระปูกระแป้งนั่นแหละ
กระปูกะ
ขุดกลหาแล้วอยู่เฉย
ยามนี่ขี้ดินกะแข็งเลยเนาะ
แข็งแล้วขี้ดิน
<laughs> เพื่อสิได้โตหนึ่งเนาะอยู่บ้านนอกห้ามบ่แม่นง่ายเด้นี่
โอ้ยหูกระปูกระเจนบ่มีดับไว้มาเครียดกบกับบ่มี
โด นี่เนาะแม่สะดวงพามา
สบายดี
โดยเพิ่นมาเบิ่งหลานเพิ่นเนาะบ่ได้มาปีหนึ่งแล้วว่า
มา ซองเมืองล้านบ่ได้มาปีหนึ่งเลย
กำพร้าพ่อกำพร้าแม่เนาะ
โดย
ปีปลายได้แล้ว
ปีปลายเลยบ่
เข้า2 ปีแล้วบ่จ๊ะ 2ปีแล้วได้ข่อยบ่ได้
2 ปีแต่บ่จักตั้งแต่มาเห็นหน้าผู้คอยแล้ว แต่ยังคู่ยังบ่อยเสียคนลงไป
แม่นแต่พูด
แต่ผู้เนี่ยคู่ก็เจนเสียของเติบ
โดนโดน โดนโดนๆมาจอบร้านเทื่อหนึ่งเนาะ
2 ปีมาเท่านึง
2 ปีพูนะจึงมาจอบหลานถ้าแม่ตายก็หมดเลยตะโกน
อีต้นเพิ่นน่ะ อีต้นเพิ่นบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะพี่น้องจักปีแล้วนี่แม่เฒ่า
โอ้10 ปีเลย
10 ปลายแล้วตีเกิด 2000
บ่แม่น 12แล้วบ่
คนน้อยเนาะพี่น้อง
คนยอด
คนน้อยคนหยอด
คน ขาดสารอาหารแต่ยังน้อยๆเนาะ
สารอาหารแต่ละน้อย
ก็เลย
ตั้งแต่พ่อแม่ใช่ไหม
กระโตเพิ่นก็เลยซ้ำนี่
บ่ยอดเอาหอมอาหารเนี่ยตั้งมันบ่เป็นวันนี้คนน้อย
ต่างมันหยอด
บัด
แนวเขาอันนั้น
แม่ผัด แม่ก็พอก็คือว่าใหญ่เนาะ บัดเอื้อยเพิ่นก็ปักอุ้ยลุยอยู่เอื้อยเพิ่น
บัดไปบัดตุ้ยหมดในไผก็เลยบัด ตอนนี้ก็ยังบ่ได้หยุดยังหยุดจะง่อยอีชอก็จะไปเบิ่งแล้วนี่บ่คึกอยู่
โดย ยามดำนาดำนาเก่งได้พี่น้องน้องเพิ่นนี่ดำไวกว่าสะดวงอีเนาะเห็นเพิ่นไปซอยแม่สะดวงตอนนั้นเนาะ <laughs> ซอยน้ำปลาเพิ่น
ก็บ่อยู่ได้นำมาเฒ่าผู้อยู่เฮือนหลังนั่น
จะนอนกับไผใส่ในเฮือนนี่นอนกับเพิ่นนี่บ่
นั่นก็บอก อันนั้นไม่รู้ชวน
อืม ผู้นั้นก็บ่เห็นเนาะ
ไปนา
ไปนา
ไปเลยไปสาว
ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวบ่
ไปเลี้ยงงัวแม่เพิ่นชื่องัวให้ตัวนึง
บ่ เลี้ยงงัวเนาะ
หาก็ได้ลูก
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่
เลี้ยง
โดย หลายบ่
ไก่ก็5-6 โตนี่แหละ
โดย
พอเขามีไก่เนาะ อยู่นอกบ้านนา
หมูหันบ่มี เงินซื้อเช้าบ่เลี้ยงหัวหมู
ซื้อห้ามอีกเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็ได้ห้ามกระแพงถึงมือนี้
แพงเนาะ อันนี้ฮักกันมาวัดนี่ว่าจะ
ใส่มาหอดเดียวนี่แหละ
ก็ซื้อเครื่องมาซื้อของให้เพิ่นได้ยินว่าโทรเมื่อว่า ซื้อ
ผู้จะโทรหัน
บ่
โทรเด้อ
มาแล้วจะ
ได้ยินนะสาวว่าโทรเมื่อบอกว่าซื้อเครื่องมาให้อีหลอดแน่ว่าอีหลอดบ่มีเสื้อใส่เห็นอย่างปองเฮียนอีต้นว่ายามหนาวๆแบบนี้ว่า
สน
ป้าก็เลยซื้อเสื้อผ้ามาพาก
แม่เขาก็เลยชวนว่าโอ้ยขายถ่านแล้วก็ซื้อเครื่องมาให้หลานเขาก็อีต้นว่า บ่มีพ่อบ่มีแม่ว่ะ
ซื้อเกิบแน่
ก็
เสื้อแน่เครื่องส่งนักเรียนชึง
เกิบก็บ่มีเสือก็บ่มีสินก็บ่มี
เสื้อนักเรียน เสื้อกันหนาว
เอามาให้เพิ่นเบิ่งดูให้แม่ลมอยู่ว่าเสื้อกันหนาว
โต้
เบิ่ง
โตบักหันก็บ่มี
เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวกับส่งขายาวก็ซื้อบุญบรรทัดเมื่อวานมื้อซืนนี่เด้เครื่องมันจังถูกแน่
บ่ได้ไปปีนี้ได้ไป
อันนี้บ่
แม่น
เครื่องมาทำให้
เด้ถุงเสื้อขาวเอาเครื่องอันนั้นออกก่อน บ่ฮู้ว่าสิล้มเพิ่นหรือบ่เนาะเฮาก็บ่ได้มาแต่ดนเลยเนาะ
บ่ได้มาหลายปีแล้วแหละบ่ฮู้ว่าใหญ่
บ่
มาอีกแล้ว
ส่ำใด
แม่
ปีนี้ปีหน้าปีฮื้อบ่ได้จังสิมาอีก
แม่นบ่ได้สู่มาแหละมันอยู่ไกลกัน
มันอยู่ไกลกันมันมายาก
โอ้ข้อยก็อกใจนะ
มันยากน้ำเงินน้ำคำนี่แหละ
แพงโนย
ไผก็พอแล้ว
ไทยเบิ่งดูลูก
ลมอยู่บ่ลูกใส่เบิ่งดู
มันกายล้มเลย
อันนี้เหรอ
ขอเลยว่า
ยังตัวบักมันอีกที่ชื่อฮะแล้วขอตัว
นี่
ลูกชวน
ไปเบิ่งลูกเครื่องนักเรียนนี่ไปโรงเรียนนะบัดนี้เด้อเรียนเก่งเด้อ
พ่อแม่บ่อยู่จักคนนะพี่น้องอยู่แต่นำแม่เฒ่า
อยู่น้ำแม่ตู้
แม่เฒ่าก็ผู้เดียว
อยู่น้ำยายนี่
ยามดำนาก็ดำนาซอยแม่เฒ่าเนาะ
ยายก็ บ่คอยอยู่ดีมีแห้ง
นี่ก็เจ็บแต่โชอยู่
ใช่เบิ่งนี่
ทั้งอ้ายเพิ่นก็หาเงินก็แบบนั้นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ชาย
ใช่แล้ว
บ้านนอกหาเงินบ้านนอกมันก็บ่อยาก
อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพอได้กิน
มีเงินมีคำเลยอีกได้หาก็ได้
เสื้อว่าสิเอาตัวสีแดงตัวน่ะหมดสีแดงหมดบ่ตัวสีทะเลนี่เปื้อนไว้ นุ่งดูลมบ่ลูก
มึงดู
มันเหลืองนี่แหละดีแล้ว
ค่ะซื้อเสื้อกันหนาวมาให้
ส่งขายาวกับลมอยู่วะ
ให้มันดวนมาแล้ว
ให้หลอดและส่งผู้หญิงนะ
ชอบมึงนี่ผู้ชาย
ทีแรกก็ส่ง <laughs> ตัวพี่ให้ด่วน
นี่
ให้มันดวนตัวนั้น มันได้อย่างนงล่ะ
แก้ให้ดูแม่แก้ให้ร้านแล้วนุ่งลองเบิ่งดูหาลมบ่
มันล้มแล้วแหละคือ
นุ่งไปโรงเรียนเด้อมาตรงเฮียนเลยสักเด้อเสื้อผ้านั่นเด้อ นี่แหละวะ
เขียนเจ้าแคบเจ้าชื่อประทันถึงชักชักอะไร
น้องก็บ่ว่าน้ำเอื้อยเนาะในนามเพิ่นเป็นน้องสาวดวง
ว้าวน้ำแน่ลูก ลูกนะบ่าว
น้อง
ลูกนาบ่าวเนาะ
ดิ
รีละหันเลย
นุ่งมึงดูสินุ่งสินดู
คน 12 13 ปีเลยเนาะพี่น้องเพิ่นคนหน่อยคนหลอดกันยังน้อยๆเอาคือบ่เน็บมากระดุมนะ
12 13 ปีแต่คนน้อยคนยอด
เป็นเล็บกยามัน
สินก็ล้มอยู่บ่สินนะ
เลิกนี่แหละผู้
ก็เบิ่งลูกก็เบิ่ง
ผู้ดีงามเฮ้ย
ป้าก็บ่ฮู้ว่าสิใหญ่ส่ำใดเลยนี่ป้าก็ซื้อ
แล้วก็ ให้แม่เฒ่าย้ายของให้ถ้าบ่นะ
ใช่เอาหลงเรา จะมาไปอยู่น้ำอีชออีอันนั้นผม
ไปบ่ไปอยู่น้ำนางใบ
อาใส่เบิ่งก็ดู
ป้ามาทำอะไร
ว่า
เด็ก
อยากให้เพิ่นไปอยู่ในบ่อนน้องลินเนาะโครงการน้องลินเขาอะ เพิ่นบ่ไปเนาะพี่น้องอยากเอาเมื่ออยู่พุ่นอยู่โครงการเนาะ
ใส่เกิบงามๆแบบนี้ นี่
ใส่เสื้อก็บ่ถือกระตุ้มเลยค่ะ เป็นอะไรใส่เสื้อค่ะเบิ่งคักๆเด้อว่ะ ใส่ดีๆโอ้ยได้เสื้อใหม่ใส่จังบ่ถือ
ได้เสื้อใหม่ได้เสื้องามมาใส่ให้มันคือกระดุมมัน
<laughs> โดย
นี่ ใส่ไปที่ลูก
ทางป้าอยากมาหาร้านกันยากเนาะทางร้านอยากมาหาป้ากันยาก
เดี๋ยวเขียนบจักหอดเพียง
มันไกล
บ่มีเงินบ่มีคำเนาะพี่น้อง
มันไกล มันบ่มีเงินยากน้ำเงินน้ำคำนี่แหละ
เงินคำนี่
คู่มือนี่ค่ะโหลดกระแพงเนาะ
ก็ได้ยินน้องว่าโอ้ยซื้อเครื่องนังเฮียนเมื่อให้
โทรเมื่อบอกเนาะแม่
นางหลอดแด้ น้องสาวละว่า
<laughs> โทรเมื่อบอกว่าเฮ้ยต้นหลาน
อีต้นลานหนาวกับปะนั่นเพียงกับปะนั่นบ่มีเสือหนุ่งไปโรงเฮียนเพิ่นว่า
ทางน้าสาวก็
นี่
จนแก้สินให้เนาะนุ่งเสื้อแขนยาวด้วยบัดนี้ล้มบ่เสื้อแขนยาวนะ
แกออกตัวนี้ก่อนนุ่งเสื้อแขนยาวเบิ่งอีก
ลองเบิ่งนะ ก็งามอยู่เด้บ่ได้ซื้อให้แต่ทงเนาะ เกิดกับพอดี
ได้แต่ทง
ถง
เนาะพี่น้อง
บัดนี้ฮะ
ก็มีเนี่ยอาเพิ่นให้ช่องถง
อาทานนะบ่ เด็กยินเพิ่นเว้าอยู่
เพิ่นก็เพิ่นนั่นแหละ
ทุกคนที่บ่มี
ก็อีต้นลานเพิ่นก็อีต้นเห็นอะไร
คนบ่ค่อยซื้อแล้วคนบ่มี
แม่นแหละใครก็บ่มีคือกัน
น่าจะอาเพิ่นได้ซื้อ
ป้าก็บ่มีนะหักซื้อให้ดูหลาน
ป้าก็ดนๆมาเถื่อนึง
2 ปี 3 ปีผุ่นป้ามาเถอะนึง
<laughs> บ้านเกิดเพิ่นเนาะ
มาก็ยาอยู่ดีแห้งอยู่
คือว่าเราคู่มือนี่จะไปใช้กันยากนะ
อ่ะแก้เบิ้งตัวนี้แก้เบิ้งตัวนี้
แก้ออกก่อนล่ะ
แก้เอาก่อน
จักเขาได้ต่อได้
ผมกับบ่มัดเนาะ
น้ำหัวก็แม่นชื่อคนละอาให้แล้วก็เทม คะแนนไม่อยากชื่อหลายๆ
สักเอาเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ลมอยู่คนละย่านบ่ลมว่าคิดว่าสิน้อยเนาะ
ไปโรงเรียน เขาก็คิดว่ามันสีน้อยบ่หรือสีใหญ่กว่านี่แหละ
นุ่งและซักได้เสื้อใหม่ได้
อันนี้
มื้อหน้าบ่ซื้อมาให้ได้คำบ่ซักนะ
ผมกะ
จะแม่นนอนค่ะ
ของขวัญปีใหม่ให้หลานเพิ่น
ได้ของขวัญปีใหม่ให้ได้
<laughs> งามแล้วบัดนี้ นุ่งเด้อยามหนาวแบบนี้เลยเด้อจะนอนบ่สบายได้นะ
จะแม่นว่าเพิ่มหักเพิ่มแหน่เลยเนาะ
เสื้อ
บ่ว่าวได้อานนท์
ฮะ
ส่งเด้
ชงอีกนี่
ซุบใส่ลองเบิ่งซุบใส่ ดึงกามันออก
มันล้มพอแล้ว
ลบอาชอบใส่ลูก
อยากให้เพิ่นนุ่งลองเบิ่งนะ
ให้พนุ่งให้มันงาม เพื่อ FC เห็น น้องให้ FC เห็นเพิ่นกะ
ถ้าผู้ใหญ่ใจบุญอยากซอยเรือน้องสะดวงก็ติดต่อมาทางสะดวงได้เนาะเพิ่นอยู่กับแม่เฒ่า
ซื้อมาให้ เพิ่นอยู่กับยาย
แม่เฒ่าก็เลี้ยงหลานสองคนสามคนเนาะ <laughs> อยู่อันนี้ก็บ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะแม่เพิ่นเสียตั้งแต่
แม่เฒ่าก็บ่มีพ่อมีแม่คือกัน
อายุ แม่เพิ่นเสียแต่อายุเท่าใด
มันตั้งแต่
8 ปี
5 ปี 6 ปี
5บ่
6 ปีเนาะ
ถูกบ่เนาะ
6 ปี
6 ปีมองนี่แหละแม่เพิ่นเสียปะ
พ่อเพิ่นเสียก่อนเนาะ
พ่อเสียก่อน
พ่อเสียก่อนแล้วแม่เสียตำหลังเนาะพี่น้องก็อยู่กับแม่เฒ่าบัดนี้
ก็อยู่นำ ยาย
แม่เฒ่า
ยายก็บ่มีพ่อแม่บ่มี
ยาย
ยาย
พ่อ
ก็บ่มีพ่อแม่
ก็
กับผ้าทั้งมวลยายก็ดี
เพิ่นก็มีเอื้อยมีน้องอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเอื้อยน้องก็คือว่าแหละไปหาเงินเนาะ
เอ้ยน้องก็เชีย
ต่าง
น้อง
อีกแล้ว
แข็งแบบ
ก็
เอ้ยน้องก็เชียอีกแล้ว
เป็นกรรม
น้องชายตัวนี้ก็เชีย
เป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะพี่น้องไปหาล้างถ้วยล้างตุกน้ำ อยู่แถวปากศอกปากเซ่เพิ่นเนาะ
เอาลงเบิ่งล่ะ
มีสิบอยู่บ่แม่นบ่
ฮะ
มีสิบอยู่โอ้ยทางป่าก็
สิบก็มีเนาะ อันนุ่งเบิ่ง นุ่งเบิ่งคือโตงามๆให้เพิ่นเบิ่ง
ถ้าผู้ใดจากซอยน้องสะดวงก็ติดต่อมาทางสะดวงได้เนาะสะดวงสิเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยอีต้นเพิ่นพี่น้องอยู่กับแม่เฒ่า
ส่งกับผู้ดีงามเนาะ
อันนี้ได้หลมเลยได้ปีใหม่
เด้งามเลยบัดนี้โอ้ย
งามเลย
บัดหน้าป้าจะมาแล้วก็ให้ป้าซื้อมาให้อีก
งามงาม
แนวอยู่แนวกินกับบริซื้อบริเว มา
ได้แวะตลาดพอดี
หมักตอกหมักแต้งกับบริซื้อในบ้านนา
ชื่ออันบุญบรรทัดนั่น
โอ้ย
ธาตุอีหังแหละ
อันนี้ก็เฮือนซ่านเพิ่นเนาะ
คอยว่าที่ไปบ่ได้
ไปบุญบรรทัดละค่ะ
เพิ่นเกี่ยวหญ้ามาว่าสิไผ่ว่าสิแอ้มบ่หรือว่าแนวใดเนาะหญ้าคาคือแม่สะดวงเกี่ยวมาเนาะ อันนี้ก็บอนตำหูเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮือนเพิ่นก็เฮ็ดยังบ่แล้วเนาะตั้งเฮือนมาหลายปีเลยเนาะอันนี้ก็โดย นะไก่ ว้าสะดวกอยากได้เลยเนาะไก่คอหลอนพี่น้องในข้อเพิ่นบ่มีคนเนาะอันนี้ก็ ไม้อันนี้เพิ่นก็เอามาดังไผ่เนาะไม้วิกพี่น้อง ปลายไม้วิกเนาะที่เพิ่นตัดเอาลำมันแล้วเลยเพิ่นก็ไปตัดเอาปลายมันเนาะโดย บ้านนี้ก็อยู่ใกล้กับบ้านสะพอนเนาะบ้านโพสีแก้ว เมืองอาจสะพังทองเนาะแขวงสะหวันนะเขต ทางแม่เฒ่าเพิ่นปลูกผักเนาะ พอได้ตำแจวนะพี่น้องปลูกผักบัวกะ ผักบัวแล้วก็ผักกาดตีนหมีเนาะเพิ่นปลูก ผักเราก็งามงามพี่น้อง อยู่บ้านนอกก็ขายหมัดละ 3,000 4,000 นี่เนาะพี่น้อง 5,000 เนาะเพิ่นเอาไปขายวันตลาดเนาะ ทิศหนึ่งมีตลาดอยู่สองมื้อเนาะอยู่บ้านนอกโดย ขายแบบว่าตลาดนัดเนาะ นานนี่ก็ผักหอมป้อมเนาะ ทางหน้างามงาม ทางนั้นก็เป็นเหล้าเขาเนาะเป็นตูบน้อยๆ สะดวงก็สิขึ้นเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะบัดนี้ พี่เนาะหายน้อยๆเพิ่นอันนี้ก็ผักแป้นเนาะพี่น้อง ผักแป้นอยู่เทิงเฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ ตะไคร้เพิ่นก็ดังไฟอยู่เทิงเนาะ สลายอยู่บ้านนอกเฮาเพิ่นสิดังไฟอยู่เทิงเฮือนเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนครัวต่างหากเนาะ อันนี้ก็ถ้วยบ่วงเพิ่นเนาะมื้อในเฮือนก็มีสำนีเนาะพี่น้อง สลายเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะนี่ก็เพิ่นไว้แบบนี้แล้วก็ขี้ฝุ่นจับเนาะเพราะว่าบ่มีบ่อนไว้เนาะโดย ของเพิ่นก็ บ่เฮือนครัวเพิ่นก็แม่เฒ่าดังไฟก็ พี่ตาเพิ่นสิตกอันนี้เนาะพี่น้อง บ่มีไม้ใส่เนาะเฮ็ดจังใดทุกข์ยากลำบากเนาะพี่น้องโดย เฮาก็สิเอาขี้ดินขึ้นมาใส่ก็เนาะตอนเฮาเฮ็ดนั่น เอามาใส่แล้วก็เฮาก็ดังไฟใส่แบบบ่อยาก ให้มันถึกไหม้เนาะ เกลือเพิ่นพี่น้อง สภาพเทิงเฮือนเนาะก็สิประมาณนี้ อันนั้นกระเป๋าเขาเพิ่น ปีนี้เพิ่นก็เฮ็ดหน้าได้10 สอบเนาะ ยามหนาวแบบนี้ไปไต่ต้นเนาะพี่น้อง โดย ก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนของลูกแม่เฒ่าเนาะ พุ่นนะทางลง หัวกระไดกับสั้นสั้นสะดวงย่านย่านเนาะมันสูงพี่น้อง สิลงหัวกระไดก่อนเนาะบัดนี้ ลงมาหอดตารางเลยเนาะ เห็นเป็ดน้อยพี่น้องสี่โตบ่
โอ้ยแต่มันไปทิ้งปล่อยเอาไปแล้ว
งามแท้
อยู่กับมันบ่ไป
นั่นนะ
มันบ่ไป มันน่ะ ไปขอให้เอาไปแต่หึงนั่นแหละ
ปวดน้องอานนท์เนาะ <laughs> สิได้เมื่อแล้วบัดนี้
อีใบเห็นว่ามันอยู่นะแหม่มันเดียวดิ มันก็อยู่สิเดี๋ยวคน มันก็อยู่ชูนคุณแหละ
คนนั่นแหละ
สิเมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เมื่อดี
พอเมื่อกลับเด้อสิไปแว่ทางผู้ดี
สาธุให้อยู่ดีไม่แห้งนะ
โดย
คน
อยู่ดีมีแฮงโศกหมานร่ำรวยเด้อไปเฒ่าเด้อ
แล้วมา นะเด้อสิเหิง สาธุให้อยู่ดี
สบายดีเราสบายดีนบมือลูกนบมือสบายดีค่ะ
โดย อายุมันคนยืนเด้อ
สบายดี
เลี้ยงอยู่เลี้ยงหลานไปดนดนๆเด้อ
อยู่นั่นอยู่น้ำลูกน้ำหลาน
<laughs> อยู่กับหลานอยู่น้ำลูกน้ำหลานได้
อยู่น้ำโลกน้ำลานนี่แหละ
เดิน
อืม
ให้ญาติให้มันให้ยืนได้
จะปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้ว
<laughs> โดยวันนี้สะดวกก็แสดงขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจสะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ
ใช่เพียงบ่ได้ปล่อย ไปอยู่สบายอยู่
FC สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ FC สุขุทุกคนอยู่ดีมีแห้งเขาเจ็บจะได้ความไข่จะมีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ
เอามา
โดย
ลงมาเลยได้
จากคลิปนี้สะดวกเขาต้องไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีไหมเท่า
สบายดี
โดย